เมื่อคราวที่แล้วพี่เอบอกว่าไม่รู้จักกัน
ตัวเลยเนี่ย
เมื่อคราวที่แล้วเธอบอกว่าไม่รู้จักกัน
หน้าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ทำหน้ามาใหม่ตัดผมใหม่จำไม่ได้หรอกในละครในละคร
อุ้ยคนนี้มาด้วย
ปลอมตัวปลอมตัว
อยากมาเป็นพิธีกรอยากเป็นให้
เออ
วันนี้เราเอาแบบว่าเบา
ตีเบาแต่ว่าแรงข่าวจะเบาหรือเปล่า
แต่งข่าว
ๆใคร
นี่
ไม่เราคุยกันแล้ว
เราคุยกันแล้ว
ตามบีฟตามบีฟ
ผมไม่แรงข่าวเหรอ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะเริ่มเลยค่ะอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับ WilliamEst V Magnetic Fan Con วันแรกนะครับผม Day 1 นะครับก็มาถึงสักทีวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยไม่ใช่แค่แบบกลุ่มแฟนคลับ แต่ก็เป็นแบบพวกเราเองเหมือนกันนะครับผมก็ดีใจครับที่ถึงวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ย list เพลงมาอย่างดีมากๆ เพราะเราชอบทุกเพลงที่เราอยู่ใน fan con ครั้งเนี้ยเราชอบหมดเลย แล้วก็มันถึงวันที่แบบว่าวันนี้จะได้ปลดปล่อยสักทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ก็มีหลาย ๆ แนวครับมีหลาย ๆ แนว
เรียกว่าครบรสกลมกล่อมแล้วกัน
ใช่
จากการเลือก line up เพลงนี่ใครเป็นคนเลือก
ทั้งคู่ครับ
จริง ๆ ก็ช่วยกันครับ เหมือนเราจะ list มาก่อนว่าแบบภาพรวมเราอยากได้เป็นประมาณไหน เราอยากใส่เพลงอะไรลงไปบ้าง แล้วเราก็มาดูกันว่าเราจับลงอะไรลงไปใน part ไหน แล้วมันจะรู้สึกว่ามัน flow มากที่สุด
จริงๆเราสองคนต้องคุยกันยังไงบ้างเพราะแต่ละคนชอบคนละแนวเพลง
จริง ๆ ดูเหมือนคนละแนวความชอบคนละสไตล์ แต่ว่าพอมาถึงเรื่องเพลงเราชอบเพลงที่ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น
ใช่ เพราะว่าจริงๆ
ใช่ครับ
เนี่ยในผมจะนั่งรถ PS บ่อยมากอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาแบบเชื่อมมาฮื้อมาฮื้อไม่ก็เราต้องเกิด
เราเล่าไงเราเล่าเออเล่าไงก็เออ
แล้วพอเราเปิดบลูทูธอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงที่แบบว่าอยู่ในplaylist เราอย่างเงี้ยมันดันตรงกัน แล้วแบบบางเพลงแบบ PS รู้จักแต่ว่าไม่รู้ชื่อเพลงเงี้ยก็เอามาอยู่ใน fan con ครั้งนี้ครั้งนี้
ครับ
มันมีเพลงไหนเป็นเพลงพิเศษที่แบบเราอยากให้เขาร้องบ้างไหม
นี่มาแบบเงียบ
มีแน่นอนมีแน่นอน
เห็นไหมเราบอกแล้วเราบอกแล้วไงนี่เราก็
ๆมันก็ต้องมีอยู่แล้วแบบเพลงที่แบบว่าคนอื่นอาจจะคิดแบบมีเพลงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ย
ก็แฟนๆ ก็เดากันไปต่างๆนานาครับผม แต่ว่าจริงๆ เราก็แบบอะไรที่เขาเดาอยู่รู้อยู่แล้ว เราก็ไม่อยากจะเอามาใส่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะจริงๆวิลเลียมมีเพลงอยากให้เขาร้องบ้างไหมที่เราเลือกมา
มีคือเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังเพลงนี้แบบจาก original ใช่ไหมเรารู้สึกว่าถ้าเพลงเนี้ยผมกับพีเอสร้องด้วยกันอ่ะมันน่าจะเป็นอีก color หนึ่งแล้วก็แบบคงจะไม่ค่อยได้ยินจากที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยินแล้วใช่
ไม่เราบอกเขายังไงอะว่าแบบเราอยากให้เขาร้องเพลงนี้กับเราอะ
ก็ตอนนั้นเหมือนก็นั่งรถแหละครับ แบบเดิมเลย แล้วก็นั่งรถแล้วก็เปิดเพลงเพลงมัน run มาอะไรเงี้ยบอกพีเอสว่าเออเพลงเนี้ยเอาเข้า fan con ไหมเพราะรู้สึกว่าชอบแล้วชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า concept ก็เท่ดีแล้วก็เลยเห็นภาพเหมือนกัน แล้วก็ตกลงป้องใจ
ปรงใจ
ตกลงปรงใจ
ตกลงใจเลยเหรอ ตกลงใจเลยเหรอ
ใจตรง
ไม่น้อง
ใจ
น้องภาษาไทยไม่แข็งแรง
ตก
แต่อย่าภาษาอังกฤษก็ได้นะพี่ก็ไม่รู้
ใจตรงกันว่าจะเอาเพลงนี้
เออ
ใช่
ชอบเหมือนเขาเหรอคะ ชอบเหมือนกันเหรอ
ก็ไม่ต่างกันเยอะ แต่ว่ามันก็จะมีบางเพลงที่เราอ่ะฟังกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเรามีโอกาสเราจะเอามาใช้แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้ว
ใช่
ไม่ต่างกันเยอะถ้าเกิดเขา high note เราปีนตามเขาทันไหมเอส
อะไรนะครับ
ไม่ต่างกันเยอะเวลาถ้าเกิดเขา high note เราตามไม่ทัน
ถ้าท่อนไหนเป็น bridge สูงมากก็โซโล่ไปเลยครับ
ไม่แปลว่าคุณไม่แปลว่าไม่เคยดู
โซโล่ไปเลยเหรอ
ไม่เคยดู LOL
ยังไง
วันนี้มีไหม
วันนี้มีไหมแบบ LOL มีไหม
เขาประสานเสียงกับผมขึ้นไปข้างบนนะครับ บอกไปเลยว่า
ก็มีเขาช่วยนี่แหละ
ก็เรียกไปด้วยกัน
ใช่
ซึ่งวันนี้มีไหมก็ต้องรอดูเพราะอีกนิดเดียวเอง
อยากรู้เทคนิคที่เขาช่วยช่วยยังไง
หาช่องหาช่อง
หาช่องครับมีหลายช่องครับ
แล้วอย่างเอสเราอยากเห็นวิลเลียมในโชว์ยังไงมีกระบอกไหมว่าเราอยากเห็น
แบบนี้อะไร
น้องโชว์แบบนี้
จริงๆเขาโชว์อะไรผมก็ชอบหมดแหละ
ชอบโชว์
อยากให้พี่เลย
ชอบโชว์
ไม่มีที่เอสชอบแล้วอยากให้วิลเลียมทำบ้างเหรอ
จริงๆเขาทำมาหลายสไตล์แล้ว ผมรู้สึกว่าแค่เป็นอะไรใหม่ๆเราก็อยากดูหมดแหละเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริง ๆ ไม่ว่าเพลงจะเป็นสไตล์ไหนอ่ะมันก็เข้า ซึ่งจริงๆแล้วความชอบของเขาก็คือจะเป็นพวกแบบเพลงแบบ ยุคแบบ Gen Y อะไรอย่างเงี้ยยุคแบบ เก่าๆหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ผมชอบเหมือนกัน
ถ้าไปเก่าๆมองฝั่งนู้นนะ
มองเลยมองเลยไปเลยมองเลยไปเลยน้องบอกเลย
เห็นอะไรเหรอ
ไม่มี
และใน part ของแต่ละคน part เดี่ยวล่ะ
มีไหมมี part เดี่ยวไหม
part เดี่ยว
มี part เดี่ยวแน่นอน
part เดี่ยวมีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็เป็นเพลงที่ คิดว่าแสดงความเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วก็อยากจะทำอะไรมากที่สุดก็จะออกมาในเพลงโชว์เดี่ยวนั่นเองใช่ครับใช่
ไม่แต่จะเป็นแบบล็อกไหมอ่ะเพราะว่าแบบ
ที่ผ่านมาเราไม่กล้าเป็นล็อก
วิลเลียมจะเห็น
อาจจะโหนตัวมันก็ได้รอดูอะไรเงี้ยอาจจะปีนมาตั้งแต่แบบ main stage ไป mini stage อะไรเงี้ย
หรืออาจจะเป็นสไปเดอร์แมนไต่กำแพงออกมาก็ได้
เป็นแนวเพลงล็อกหรือเปล่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
เป็นคนไทยไงเป็นคนไทย
เป็นล็อก
ต้องรอติดตาม
เพลง อาจจะเป็นเพลงร็อกไหมอ่ะก็ต้องรอติดตาม
อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้น
ใช่
อีกแบบเดียวเท่านั้น
คาดหวังเอสและคำตอบ
อะไรนะครับ
เดี่ยวของเรา
ก็อีกแบบหนึ่งก็ได้เห็นแล้ว
งั้นพี่
มันต้องเป็นคู่แน่เลยเพราะดูจากชุดแล้วมันจะต้องแบบ
คือถ้าอยากรู้อ่ะก็ต้องซื้อบัตร live streaming มาดู เพราะว่าตอนนี้เรายังขายบัตร live streaming อยู่
ไม่เพราะว่าแบบพอเห็นภาพพี่เอก็ต้องแบบติด glam หรือเปล่าเมื่อคราวที่แล้วก็ทำไว้ไง
ผมติด glam หรอ
ถามข้างๆไม่ได้มาถามเรา
อ่ะ ถามไป
อะไรหรอ
อะไรอะ
ติดแกรมไหม
พี่ติดแกรมเหรอ
ติด โห ง่ายๆเลยติดแกรมนี่ผมติดดิน
อ๋อชัดเจน
กล้าพูด
คนละ character จริงๆโชว์พีเอสเป็นยังไงบ้างของพีเอสนะที่เราดีไซน์
จริงๆผมอะตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยทำโชว์ที่แบบจริงจังหรือว่าแบบอะอย่างขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไกลตัว แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแบบพยายามมาก เพราะว่าแบบอย่างแบบรับท่าเต้น 18เนี้ยผมก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นแล้วอะเออซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมันก็จะเป็นการที่เหมือนให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยทำแล้วกัน ใช่แต่ก็ผสมความเป็นตัวเองลงไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่ step ที่เราออกมาจากห้องที่เราเต้นคู่กันเราอุ้ย step เราได้นะ
อะไรหรอ
ขาไปด้วยกัน
อันไหนนะครับ
ที่ออกมาเต้นเนี่ย
อ๋อ อันนั้นไง
อันนั้น AI จริงๆอ่ะคือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็เอา AI ไปทำให้มันแบบขยับอะไรเงี้ย
มี AI บนเวทีไหม
อันนี้มีอะไรจริงป่ะ
AI บนเวทีเหรอ
มีอะไรจริงป่ะ โลกนี้คือเค้ก
แล้วตอนนี้จริงไหมตอนนี้หรือ AI ตอนนี้
อ่ะงั้นพี่ถามเรื่องแขกรับเชิญ
ไปไหนไปคุยกันไปคุยกัน
ชอบมาก
เอาคนเอาใครมาคนเอาคุณอยากให้เขาโชว์อะไร
ใบก่อนใบเผื่อไลฟ์สตรีมมิ่งเตรียมกดเพิ่มใบก่อนว่าคนที่มา
คือเอาจริงมันก็เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าบอกเลยก็ได้
เออเอาบอกเลย
ก็ต่างคนต่างเชิญกันมาหมายถึงว่า
อ๋อดิวกัน
ผมก็เชิญวิลเลียมมา วิลเลียมก็เชิญผมมา
ผมก็ว่าแล้วไปบอกเขาทำไมเนี่ย ผมก็เชิญพีเอสมาเหมือนกัน
ทำไมถึงเลือกเชิญมา
ทำไม
ก็เพราะว่าเขาอยากให้เราเชิญคนที่เราอยากให้มา เราก็คิดถึงใครไม่ออกแล้ว
ก็เลยเชิญวิลเลียม
ใช่
วิลเลียมก็เลยเชิญเอส
ใช่
ก็เลยคอนเสิร์ตที่มีอยู่สองคน
ใช่ก็วิลเลียมเอส
มันยังบอกไม่ได้ไง
ไม่มันถึงเป็นเขาว่าวีไง
พี่ถามบอกว่าใน part ของเต้นน่ะเราสองคน skill เป็นยังไงบ้างจาก L L แล้วจนวันเนี้ย
อุ้ยเยอะกว่าเดิมเยอะ
อุ้
อันนี้ใครบอก
สื่อมวลชนจับตามอง
ไม่อันนี้พูดจริง เพราะว่ามันเกิดคือ LL เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยเวลาก็ผ่านสักพัก แล้วช่วงเวลานั้นตั้งแต่ตอนเนี้ยเขาก็ซ้อมเต้นกันบ่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องเกิดการ develop กันบ้าง ซึ่งตอนเนี้ยคือคุณเอสเขาเป็น main dance นะครับ ไม่อยากจะโม้นิดนึง
โมแล้วตอนเนี้ยโมแล้วไม่ทันแล้วอันนี้โมแล้วเลย
จริงๆพี่เอสเป็นไงครับมันขนาดนั้นมาแขนขามันไปพร้อมกัน
ไม่ปกติเราไม่ขยับเลย ปกติเราไม่ขยับเลยขยับแค่ปากอย่างเดียว แต่ว่าปกติอะแต่ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราขยับเยอะขึ้น คนก็เลยแบบเนี่ยพอน้องเห็นผมขยับเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วอะไรเงี้ยใช่
L L เราทำไว้ถึงมากเลยนะทำถึงไว้นะ
L L L เราแบบอาเทียบว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของวันนี้แล้วกัน
จริงเหรอ
เออ
คืออ๋อ โอเค
วิลเลียมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เราเก็บเป็นความลับกัน
เรา
เราไม่เราเม็ดกัน
ไม่ต่างคือเอาจริงอ่ะคือต่างโชว์เดี่ยวอ่ะสมมติแบบผมจะซ้อมใช่ไหมอ่ะพีเอสออกไปก่อน
ให้ออกไปเลย
เม็ดต้องเม็ด
เขากลัวผมห่วงไง
แต่เราต้องโชว์คู่กันนะ
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะโชว์คู่กันครั้งแรก
เดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้บอกว่าพอเขากลัวเราห่วงโชว์คุณแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไง
สิเพราะแบบเขาส่งเอาเขาจะถอดเสื้อโชว์จะไม่ได้หรอ
โอ้โห
ฉันมาทวงสัญญา
เอาแล้ว
ใช่
ไม่ชอบการย้ำเลยอ่ะ
digital footprint
ใช่นาทีที่ 48 ก่อนถึงนาทีที่ 50
ไม่ผมจะโชว์นาทีที่ อ่ะคอนเริ่ม5 โมงใช่ไหมครับ จะโชว์ตอนประมาณ ตี 2
อ่ะไม่เป็นไรน้องโชว์ตี 2พวกพี่
ไม่เป็นไร
สื่อมวลชนจับตามอง
อันนี้คือโชว์เดี่ยวคือของจริงคือเดี่ยวอ่ะ คือไม่มีใครอยู่แล้วคือเดี่ยวเลย
ตี 2เลย
ตี 2อ่ะ
ยังไงล่ะไอ้ที่เรา
ที่เราเคยให้คำสัญญาไว้
แล้วมันจะมีไหมว่า
ไม่เขาเป็นคนไม่มีสัญญาอยู่แล้ว ผมบอกตรงนี้เลยว่าเขามีวินัยมาก
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้
โอเค
ไม่ต้องคำถาม
อายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่แต่ว่าคือได้ใช่ไหมคะพอ
มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหมเนี่ยคนกำลังจะกด live streaming บัตรเนี่ยรอ
มีโอกาสไหมอ่ะ
ผมบอกเลยว่าถ้าไม่กด live streaming คือพลาด
อันนี้ถามวิลเลียมมันอาจจะไม่เห็นภาพเพราะเราอาจจะดูแลดูตัวเองไม่ได้
เอ๊ะเราจำได้
มันแซ่บแค่ไหน
คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เฮ้ยเออเพราะคนตัวปกติคุณไม่ให้เขาโชว์ไง
ยังไง
ใช่
ยังไงประวัติศาสตร์มันต้องจารึกยังไงต่อ
ประวัติศาสตร์มันจะจารึกว่าวันนี้วิลเลียม LYKN ทำอะไร
ไม่เพราะผม
ทำไม
ไม่เพราะปกติ
ก็ยังบอกไม่ได้ไงยังไม่เริ่ม
ถ้าถอดเสื้อ ถ้าล่าสุดจริงๆที่ถอดจริงๆก็คือตอนใน ThamePo แล้วก็ห่างหายไปนาน แล้วก็จะ
กดแล้วเนี่ยเดี๋ยวตั้ง
กำลังจะรอลุ้นดีกว่า
เพราะใน ThamePo มันไม่ค่อยชัดไง
อ่ะไม่ก็ชัดเพลงของจริงใช่ไหมก็ดูในจอเอา
ไม่งั้นพี่ต้องย้ำว่าบัตรต้องรีบกดเลยเดี๋ยวจะได้เห็นชัด
ไม่งั้นคือถ้าไม่กดเนี่ยแพ้แน่นอนแพ้คนในฮอลแน่นอน เราจะเห็นหลังคนอื่นได้ยังไงใช่
กดทางไหนกดทางไหน
กดทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมตอนนี้บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับ
ใช่แล้วก็
ขอทั้งสองวันเลย
ใช่ก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ยังอ่ะใกล้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่อยู่ในฮอลล์ที่นี่
ครับผมทั้งคนที่มาได้และคนที่มาไม่ได้
มันโซเอา
ใช่
รวดเร็วมาก
ขอบคุณทุกคนที่แบบให้ความสนใจกันล้นหลามจนแบบบัตรโซเอาในเวลาที่เร็วมาก แล้วก็ทั้งคนที่มาได้และมาไม่ได้นะครับผมก็รับรู้ถึงแรงกำลังใจ support ทั้งหมดนะครับผมทั้งแบบทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมมากจริงๆครับแบบว่า ทุกครั้งที่แบบคือเราแทบไม่มีเวลาว่างเลยเราซ้อมอย่างเดียวเราแบบทุ่มเทมากๆเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เอ้ยเพื่อ fan con ครั้งนี้ครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสัญญาทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม
จาโมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว insert
ทำไมถึงยอมให้โชว์อ่ะพี่
ใครใครช่องวันคะ
เขาอยากโชว์
เด็กๆบอกมือ bye bye ให้พี่
ช่องวันช่องวัน
นิดนึง
ช่องวันหน่อยช่องวัน
บอกมือ bye bye นิดนึง bye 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 วิดีโอ
ช่องวันช่องวัน
ช่องวันแข่งสั้นตรงนี้